หลังผ่าตัดออกกำลังกายท่าไหนดี คลิปนี้โค้ชจอยจะมาบอกท่าออกกำลังกายที่ทุกคนควรออกหลังจากการผ่าตัดมีทั้งหมด 3 ท่าด้วยกันนะคะ ท่าแรกนะเราจะเป็นท่า arm swing นะ เราจะสวิงแขนขึ้นไปสุดเลยนะคะ แล้วก็หายใจออก จากนั้นให้สวิงแขนลงมาข้างล่างนะคะ แล้วก็ไปด้านหลังจนสุดเลยนะคะ แล้วก็หายใจเข้าค่ะ เราจะทำท่านี้ทั้งหมด 10 ครั้งนะคะ เป็น 1 เซต แล้วก็ทั้งหมดเนี่ย 3 เซตค่ะ จากนั้นเราก็ไปต่อกันท่าที่ 2 เลยค่ะ ต่อมาเป็นท่าที่ 2 นะคะ ก็คือท่า backward lunge นะคะ backward lunge เนี่ยเราก็ยืนอยู่ที่เดิมเลยนะคะ แล้วเราก็ก้าวขาขวาไปด้านหลังนะคะ แล้วก็ย่อเข่าซ้ายลง จากนั้นก็ดึงขาขวากลับมาที่เดิมค่ะ แล้วก็เราก็สลับมาทำข้างซ้ายบ้างนะคะ โดยการที่เราก้าวขาซ้ายไปด้านหลัง เสร็จแล้วเราก็ย่อเข่าขวาลงนะคะ จากนั้นเราก็ดึงขาซ้ายกลับมาที่เดิมค่ะ เท่ากับว่าเป็น 1 ครั้งนะคะ ซ้ายขวาเป็น 1 ครั้ง เราจะทำทั้งหมดซ้ายขวา 10 ครั้งนะคะ เป็น 1 เซต แล้วก็ทำทั้งหมด 3 เซตเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปท่าสุดท้ายนะคะ ก็คือท่าที่ 3 ของคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นท่า low knee นั่นเองนะคะ ยิ่งคนที่มีน้ำหนักเยอะเนี่ยดีเลยสำหรับท่านี้นะคะ แต่โดยเฉพาะคนที่เพิ่งผ่าตัดมา ท่านี้ก็เหมาะมากๆสำหรับคนที่อยู่ในระยะพักฟื้นหลังจากการผ่าตัดนะคะ เป็นการออกกำลังกายได้ทั่วร่างกายเลยนะคะท่า low knee เราก็ยืนอยู่กับที่เช่นเดียวกันนะคะ จากนั้นให้ยกส้นเท้าขึ้นสลับซ้ายขวาซ้ายขวาไปมาแบบนี้นะคะ เราจะทำซ้ายขวาซ้ายขวาแบบนี้ทั้งหมด 30 ครั้งนะคะ 30 ครั้งก็คือพอนะคะสำหรับใครที่เพิ่งผ่าตัดมานะคะ แล้วอยู่ในระยะพักฟื้น คือการออกกำลังกายเนี่ยสามารถทำได้แต่ว่าต้องพ้นช่วงที่หมอให้สั่งให้พักก่อนนะ ก็คือถ้าหมอสั่งให้พัก 1 เดือนก็พักไปก่อน 1 เดือนไม่ต้องทำอะไรเลยนะ หยุดไปก่อนแล้วก็ถึงจะค่อยๆ เริ่มออกกำลังกายหลัง 1 เดือนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ายังอยู่ในช่วงระยะพักฟื้นที่หมอยังบอกว่าเอ้ยอย่าเพิ่งทำอะไรนะ ก็ควรพักไปก่อนตามที่หมอสั่งนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือคุณคือหมอของคุณเองนะคะ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะคะปราศจากโรคภัยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปคนที่คุณรักแบบรัวๆนะคะ ส่วนใครที่ไม่อยากพลาดคลิปดีๆมีประโยชน์แบบนี้นะ อย่าลืมกด follow แล้วก็ตั้ง default ด้วยในช่องทางของ Facebook นะ ส่วนช่องทางของ YouTube ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลาโค้ชมีคลิปดีๆ มีสาระความรู้อะไรใหม่ๆ มาจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆก่อนใครค่ะ คลิปนี้โค้ชจอยก็ต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ